สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่ออยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ออยก็จะทำเป็นมินิรีวิวแล้วก็ swatch นะคะ เป็น Bobbi Brown Luxe Mini Lip Color สิบ สีนะคะ สิบ สีนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคอลเลกชันนะคะ Holiday สองพันสิบแปด ของ Bobbi Brown เพิ่งมีโอกาสได้ลองมาสั่งนะคะ เพราะว่าเขาของเขาเนี่ย on sale เนาะผ่านปีใหม่มานานแล้ว เขาก็เลยมีจัดรายการจัดโปรโมชั่นเนี่ยที่เว็บไซต์ของเขานะคะพี่ออยอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาสั่งของออนไลน์เป็นเรื่องง่ายมาก แต่ละแบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยสามารถที่จะดูแล้วก็สั่งออนไลน์ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเจอกันนะคะจะงงว่าทำไมถึงเรียกตัวเองว่าพี่นะคะ เพราะว่าพี่ออยนะคะเป็นครูสอนแอสจวตนะคะอยู่ที่ Facebook Page นะคะ The Crew Concept นะคะก็เลยมีลูกเพจเป็นน้องๆนักเรียนมากมายนะคะ ขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นคลิปที่มาช่วยพี่ออยเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยละกัน เพราะว่าพี่ออยสั่งเจ้าลิปตัวนี้นะคะเพิ่งส่งมาเมื่อวานนี้เองรู้สึกตื่นเต้นดีใจนะ แล้วก็เลยอยากจะมาเปิดกล่องนะคะ พร้อมๆกับน้องๆเลยแล้วกันเจ้ากล่องก็จะมีหน้าตานะคะ แบบนี้นะคะ เป็นกล่องสีดำส่งตรงถึงบ้านนะคะ จะเริ่มแกะไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เตรียมกรรไกรมาเรียบร้อย แกะกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ
มีความรู้สึกว่าตัวกล่องไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะคะ อย่างแบรนด์อื่นเนี่ยกล่องของเขาค่อนข้างดูดีนะ แต่ของ Bobbi Brown รู้สึกว่าดูสิ first impression ของกล่องนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคอะสำหรับแบรนด์ที่มีมูลค่าของผลิตภัณฑ์ค่อนข้างสูง
เพราะอันนี้เนี่ยสั่งตรงจากเว็บไซต์ของ Bobbi Brown เลยนะคะแทนแทนได้แล้วนะคะ ก็ข้างในนะคะก็จะมีเป็นกระดาษสีดำนะคะ ดูซิว่าเขาห่อแล้วก็แพ็คมาอย่างดีหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นใบเสร็จนะคะ
สั่งของจากอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นใบเสร็จแล้วก็เป็นส่วนของที่ที่จะเขียน return สินค้าหรือว่าคืนสินค้าสำหรับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าสมมติว่าเวลาเราสั่งอะไรมาแล้วเนี่ยเราไม่พอใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางที่ใช้แล้วหรืออะไรก็ตามลองสีแล้วลองอะไรแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับเรานะคะเราสามารถคืนได้ทุกอย่างนะคะคืนได้ทุกแบรนด์
ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้หรือไม่ใช้อะไรเงี้ย ก็คือคืนได้หมดเลยนะคะ ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดให้ค่ะ ของก็จะอยู่ในห่อสีดำนี้นะ แพ็คมาก็ดูโอเคเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆหยิบออกมา ของก็จะอยู่แบบนี้อ่ะดึงดึงออกมาได้เลยง่ายๆนะคะ พอจับไปรู้สึกแบบโอ๊ยนิ่มมากเลยนะ อันนี้เป็นกำมะหยี่
แล้วก็จะมีเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็จะให้เลือกตั้งแต่ตอนที่เราสั่งออนไลน์แล้วนะ
อันนี้จะเป็นครีมรองพื้นนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอม ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตานะคะของ Luxe Lip Color นะคะ เป็นเซตของ Holiday สองพันสิบแปด ที่จะบอกว่ามัน on sale ไงก็เลยซื้อมานะคะ ปกติเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ประมาณอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท ไม่น่าเกิน ห้าพันห้าร้อย นะคะ อันนี้ได้มาประมาณ แปดสิบ กว่าเหรียญนะคะ คิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณ สามพัน อะไรอย่างเงี้ย เป็นราคาที่โอเคเลยนะคะสำหรับการได้ลิปสติก สิบ แท่งเนาะ เป็นคนที่ชอบซื้อลิปสติกมากเลย จะซื้อลิปสติกบ่อยมาก ไม่ได้ซื้อแบรนด์หรือซื้อราคาที่แพงมากนะ ปริมาณของลิปสติกแท่งนะ ถ้าเป็น full size นะประมาณอยู่ที่ สี่ กรัม มันเป็นปริมาณที่บางครั้งเนี่ยใช้ไม่หมดแต่พอมาอยู่อเมริกาเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือช่วง holiday พวกคริสต์มาสอะไรเงี้ยเขาก็จะออกพวกลิปสติกออกมาเป็นเซตๆ แล้วพี่ออยเนี่ยชอบซื้ออะไรที่มันเป็นเซตๆมากเพราะรู้สึกว่ามันคุ้ม บางทีมันเป็นมินิลิปสติกซึ่ง มีปริมาณที่เราสามารถที่จะใช้หมด Bobbi Brown เนี่ยเป็นแบรนด์ Makeup Artist นะคะที่เป็น High Brand สินค้าของเขาเนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีเยี่ยม แต่ส่วนตัวไม่ได้มีโอกาสใช้เพราะว่าเอาจริงนะสติกแท่งหนึ่งเนี่ยประมาณ สามสิบเจ็ด เหรียญก็ประมาณพันกว่าบาท ถ้าจะซื้อหลายๆแท่งก็รู้สึกว่าค่อนข้างสิ้นเปลืองอะแต่พอมันมีอ่ะตัวนี้มาเนี่ยก็มีสิบแท่งใช่ไหมตกก็แท่งละสามร้อยเอ้ยราคามัน happy นะโอเค Bobbi Brown เนี่ยเหมือนเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างในความรู้สึกส่วนตัวนะค่อนข้างมินิมอลมากๆ เขาไม่ได้แต่งอะไรเยอะมากมาย แต่มันดูธรรมชาติมันดูดี มีหนังสือแต่งหน้าของ Bobbi Brown ด้วยนะคะ
สำหรับคนที่อยากได้หนังสือแต่งหน้าดีๆเนี่ยก็ถือโอกาสแนะนำเป็นตัวหนังสือแต่งหน้าตัวนี้เลยเป็น Bobbi Brown Makeup Manual นะคะ
อ่านเข้าใจง่าย ส่วนอันนี้จะเป็นกล่องนะคะ ก็จะเป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็จะเป็นเป็นสีทองด้านหลังนะคะ ก็เปิดกล่องของเขาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่สีเทา จะมี ตรา Bobbi Brown อยู่ตรงกลางด้วยนะ สวยหรูดูดีมีระดับ พอเปิดออกมา ทั้งหมดมีสิบสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่ออยก็จะลองทานะคะ เป็น mini swatch ให้ทุกคนดูกันละกัน สีผิวของพี่ออยนะคะ เป็น warm tone undertone เป็นสีเหลือง
เราทาลิปสติกเนาะสีมันจะออกมาไม่เหมือนกันในแต่ละโทนของสีผิวอันนี้
ก็ลองเปิดลิปสติกให้ดูนะคะ ไล่จากโทนนะคะที่เป็นโทนอ่อนนะคะ ไปจนถึงโทนเข้มนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีนูดบ้างนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีโทนส้มไปจนถึงเป็นเฉดสีแดง แล้วก็ไปจนถึงเฉดสีที่ที่จะเข้มนิดนึงนะคะ จากอ่อนกลางแล้วก็ไปเข้มนะคะ แพ็กเกจของเขานะคะก็จะเหมือนกับตัว full size นะเป็นสีทองนะคะ แล้วก็ตัวลิปสติกเนี่ยจะมีน้ำหนัก สองจุดห้ากรัม ปกติเนี่ยลิปสติกของ Bobbi Brown ถ้าเกิดเป็น full size นะคะ จะอยู่ที่ สามจุดแปด กรัมด้วยกันนะคะ ซึ่ง สองจุดห้า กับ สามจุดแปด ก็ไม่ได้ต่างกันมาก กลุ่มนะคะของ Luxe Lip Color นะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้จะเป็นรุ่นของ Soft Shine มีสีด้วยกันอยู่ สามสิบ สี ซึ่งในเซตนี้ก็จะเป็น สีปกติที่คุณจะได้เห็นในลายลิปสติกของรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อ mini size มาก็เปรียบเสมือนว่าคุณได้ลองเพื่อจะได้ไปซื้อ full size อันนี้จะเป็นปริมาณทั้งแท่งเลยนะคะ ซึ่งพี่ออยรู้สึกว่าทั้งแท่งเนี่ยมองแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้หมดหรือเปล่าเลยด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองสีแรกกันดีกว่าสำหรับสีแรกนะคะ ชื่อว่า Almost Bare เราให้นิยามว่าเป็น Soft Beige เดี๋ยวลองทากันเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ สีแรกนะคะ Almost Bare Almost Bare เนี่ยรู้สึกว่าจะสามารถเข้าได้กับทุกสีผิวนะ เออ เป็นสีที่ perfect nude ที่สวยมากๆค่ะ สีที่สองนะคะจะเป็นสี Lilac ค่ะ ชมพูตุ่นๆนะคะ เป็นมอฟออกม่วงๆนิดนึง สีนี้นะคะ Lilac ค่ะ สีที่สามนะคะ Berry Rose ค่ะ สีนี้ก็จะออกมาเป็นสี berry berry ออกพลัมพลัมนิดนึงนะคะ Berry Rose สีที่สี่นะคะ Neutral Rose ค่ะ ทาเราชอบสีนี้ทันทีอะ สีนี้นะคะ Neutral Rose ค่ะ สีที่ห้านะคะ retro coral สีนี้เหมือนเป็นแบบ perfect peach อะ อันนี้นะคะ retro coral สีที่หกนะคะ เป็นเอ่อ sunset orange ชอบสีนี้อะ เขาบอกว่าสีนี้เป็น bright red orange แจ่มมาก สีนี้แจ่มมากจริง อันนี้นะคะ sunset orange สีที่เจ็ดนะคะ parisian red นะคะ นะคะ เขาบอกว่าเป็น true yellow red นะเข้าได้กับสีที่เป็น warm tone แล้วก็คนที่มี undertone สีผิวเนี่ยเป็นสีเหลืองอย่างพี่นี่เองนะคะ ก็มีหน้าล่ะทามาแล้วมันก็เออดูแจ่มอะดูเข้ากับสีผิวอะแต่จริงๆแล้วก็ดูแล้วก็เหมือนกับจะเข้าได้กับทุกสีผิวนะคะ อันนี้ Parisian Red ค่ะ มาถึงสีที่แปดแล้วนะคะ จะเป็น Raspberry Pink ค่ะ สีนี้อาจจะไม่เหมาะกับพี่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นสีแบบ bright pink อะค่ะ เหมือนบานเย็นบานเย็นอะเขาบอกว่ามันเป็น a bright blue fuchsia นะคะ มี undertone เป็นสีน้ำเงินนิดๆ แต่ว่าถ้าอยากทาเปลี่ยนลุคก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ raspberry pink ค่ะ มาถึงสีที่เก้าแล้วนะคะ สีที่เก้า brocade ค่ะ เม็ดสีแน่นมาก ทาง่ายมากเลย ถึงแม้ว่า จะเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะ ปกติเวลาทาสีเข้มๆแบบนี้บางทีมันไม่ค่อยสม่ำเสมอนะ ทาแล้วแบบเดี๋ยวดำเดี๋ยวด่างเป็นจุดๆอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยสีแบบสม่ำเสมอ smooth มากนะคะ สีผิวอย่างพี่เนี่ยทาสีม่วงไม่สวยนะ แต่ว่าสีนี้ทาแล้วโอเคนะ ในกล้องอาจจะดูสว่างกว่าความเป็นจริงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สีนี้ทามาแอบ dark นิดนึงนะ ไม่ได้ไม่ได้สว่างมาก อันนี้นะคะ Brocade ค่ะ อันนี้สีสุดท้ายแล้วนะคะ finally นะคะ Crimson ค่ะ อืม สีนี้ก็เข้ม เขาบอกว่าสีนี้เนี่ยเป็น a rich red wine ซึ่งก็เป็นสีแดงๆ พลัมๆ เก๋ๆ ไว้ไปงานปาร์ตี้นะคะ สีทาแล้วสม่ำเสมออีกแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสีเข้ม ชอบนะคะ สีนี้ Crimson ค่ะ สรุปให้ฟังกันดีกว่านะคะ ว่าซื้อเซตนี้แล้วคุ้มไหมนะคะ ยังไม่ได้ลองดมกลิ่นนะคะ อยากจะบอกว่ามันก็มีกลิ่นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีกลิ่น ไม่ได้เป็นกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอมนะ แต่บอกตรงว่าอธิบายไม่ถูกจริงๆพอดีฝีปากแห้งมาก
ว่าเป็นนะคะ
แล้วก็มีร่องมีรอยอะไรเงี้ยเยอะมาก ก็พยายามจะหาลิปสติกนะคะ รุ่นที่มันค่อนข้างให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปาก เป็นการบำรุงริมฝีปากไปในตัวอะไรเงี้ย Bobbi Brown Luxe Lip Color นะคะ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ ค่อนข้างให้ความชุ่มชื้น โดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ลองทาไปประมาณ สิบ สีแล้วเนี่ย ตัวลิปของ Bobbi Brown ตัวนี้มันสามารถให้ความชุ่มชื้นได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องลงลิปบาล์มก่อน ถ้าเกิดสาวๆคนไหนนะคะ ที่เหมือนมี ริมฝีปากที่แห้งเหมือนพี่ออยอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะใช้ได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ลิปบาล์มลงนะคะ เม็ดสีของเขาเนี่ยชอบมากๆ มีพิกเมนต์ที่แน่นน่ะ แม้กระทั่ง ทาสีที่ค่อนข้างเข้มๆเนี่ยสียังสม่ำเสมอว่าด้วยความที่ยังไม่ได้ลองทาทั้งวันนะนะคะ คิดว่าถ้าเป็นลักษณะของเนื้อลิปสติกที่เป็นแบบนี้บางทีเนี่ยเวลาเราไปทานข้าวหรือว่าดื่มชากาแฟหรือว่าทำอะไรระหว่างวันเนี่ยอาจจะหลุดได้ง่ายเวลาทาเนี่ยน่าจะต้อง เม้มกับทิชชู่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยทาทับอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะทำให้มันติดทนขึ้นด้วยความที่มันเป็นมินิ ก็ชอบตรงที่มันพกพาง่ายน้ำหนักเบา
พี่ออยคิด
ว่าตัวเองจะได้ใช้ทุกสีเลยในส่วนสีที่อ่อนไม่ได้อ่อนนูดจนเกินไปบางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีนูดที่เป็นนูดมากๆออกขาวๆอันนั้นน่ะบางสีผิวก็ใช้ไม่ได้แต่จะคนที่จะซื้ออาจจะต้องเป็นกังวลในเรื่องของ ลิปที่มันเป็นสีเข้มไม่ได้มากังวลในส่วนของลิปที่มันเป็นสีตอนนี้เนี่ยก็อัดวิดีโอไปแล้วก็พร้อมกับเปิดเว็บไซต์ของ
อ่อน
Bobbi Brown ไปด้วยนะ หลังจากที่กด search ดูนะคะ ก็เหมือนมีสองสีนี้ที่ไม่ได้เห็นในเว็บของเขาว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีที่เขาทำออกมาตลอดหรือเปล่า เป็นสี Lilac นะคะ กับ Berry Rose Lilac เนี่ยชื่อของสีเหมือนกับ Crush Lip Color ถ้าเกิดพูดผิดไปอะไรอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์ correct ได้นะคะ
หรือว่า
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแฮปปี้พอใจไหมก็จะบอกว่าแฮปปี้สีชอบมากๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปแบ่งให้คนที่เรารักใช้ด้วยก็คือคุณแม่นั่นเอง ปกติแม่จะชอบสีที่มันเป็นสีธรรมชาติ ส่วนตัวพี่ออยเองเนี่ยชอบเป็นสีที่ออกเข้มว่าซื้อเซตนี้มาและคุ้มมาก แล้วก็อย่างที่บอกได้ใช้ high-end ด้วยคนชอบลองสีลิปไปเรื่อย
เป็น
ลิปที่เป็นมินิลิปสติกแล้วก็มาเป็นเซตเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์พี่ออยมากๆเลยนะคะ แล้วคุณล่ะได้ลองใช้ Bobbi Brown บ้างหรือยังนะคะ มีเฉดสีที่ชอบหรือเปล่านะคะ ชอบสีไหนในเซตนี้นะคะนะคะ ลองคอมเมนต์มา
วันนี้ไป
ข้างก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ